สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้พบกับครูฝ้ายแล้วก็ครูนกนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้โลกสวยด้วยมือเรา เรื่องชนิดของต้นไม้ค่ะ ครูฝ้ายจะแบ่งประเภทของต้นไม้ออกเป็นสามประเภทนะคะ นั่นก็คือ ไม้ใบ ไม้ดอก แล้วก็ไม้ผลค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละประเภทเป็นอย่างไรบ้าง ไปกันเลย
เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของต้นไม้กันนะคะ ไม้ผล ไม้ผลคือต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อใช้ผลเป็นประโยชน์ ไม้ผลจะออกลูกออกผลให้เราได้รับประทาน เราจะเรียกลูกและผลของมันว่า ลูกไม้หรือผลไม้นั่นเองนะคะเด็กๆ เช่น ต้นกล้วย ต้นส้ม ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าว ไม้ดอก ไม้ดอกหมายถึงต้นไม้ที่มีดอกโดดเด่น และปลูกไว้เพื่อใช้ดอกเป็นประโยชน์นะคะ ได้แก่ประดับตกแต่งหรือจัดสวน เช่น ต้นเฟื่องฟ้า ต้นลีลาวดี ต้นชวนชม ต้นกุหลาบ และปลูกไว้เพื่อบูชาพระ เช่น ดอกบัว ต้นมะลิ และต้นดาวเรืองนะคะ และไม้ใบ ไม้ใบเป็นต้นไม้ที่มีใบโดดเด่นสวยงาม ปลูกไว้เพื่อใช้ใบเป็นประโยชน์ในการตกแต่งบ้านเรือน เช่น ต้นพลูด่าง ต้นบอนสี ต้นวาสนา และปลูกไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือนำไปเป็นยาสมุนไพร เช่น ต้นเตย ต้นชะพู และต้นว่านกาบหอยนะคะ เด็กๆมองที่ตารางทั้งสามช่องนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งคือไม้ดอก ช่องที่สองคือไม้ผล และช่องที่สามคือไม้ใบนะคะ ให้เด็กๆจำแนกประเภทของต้นไม้นะคะ ว่าจะอยู่ในประเภทอะไร ต้นที่หนึ่ง ต้นดอกกุหลาบ เด็กๆว่าดอกกุหลาบอยู่ในประเภทอะไรคะ อ่า ไม้ดอกนั่นเองค่ะ ต่อมา ต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นไม้อะไรคะ ไม้ผลนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อมา ต้นส้ม ต้นส้มเป็นไม้อะไรคะ อ่า ไม้ผลนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาเรามาช่วยกันนับสิคะ ว่าไม้ดอกมีกี่ต้น ไม้ผลมีกี่ต้น และไม้ใบมีกี่ต้นคะ อ่า มาเริ่มที่ไม้ดอกนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ ไม้ดอกมีสามต้นนะคะ ต่อมา ไม้ผล ไม้ผลมีกี่ต้นคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ต้น และไม้ใบมีกี่ต้นคะ หนึ่ง สอง มีทั้งหมดสองต้นนั่นเอง ไหนใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ อย่าลืมถ่ายคลิปหรือวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ